เข้าไป
ครบแล้ว
เอาเป็นจังไดล่ะหน้าได้ย่างไปเนี่ย
ย่างแล้วเมื่อคืนนี่
ฮะ
ย่างแล้วเมื่อคืนนี่
ทรงมีแห้งนะจากหน้อยไปปะเนี่ย
ยังบ่มีแห้งอยู่
เออ
เมื่อจังว่าเมื่อนี้มาเปิดแถลงการนี่แหละ
เออ
เปิดแถลงการ
อืม
แจ้งข่าวความผิดหวัง
โอ้
จักสิร้องเพลงใด
แมนอยู่ดอก
เพียงใดบัดนี้สิได้เอาเงินใส่ไป จ่ายค่าไฟแนนซ์บ่นี่
อีหยังจะว่าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ดอก
อร่อยเขาไม่แน่น
ไม่ก็สร้างว่าเนาะสิเอาเงินใส่ซื้อเงินได้มากก็ไปซ่อนใส่รถแล้วเนาะ
อืม
ซ่อน
กะว่าสิเขาก็คักติ
กะว่าสิเขาคักก็บ่เป็นหยังก็บอกเขาอยู่ที่ อย่ามันบ่แม่นแนวพ่อไว้อย่าไปใส่คักหลาย
อืม
คัน FC เพิ่นเห็นเฮาซื้อเพิ่นก็อยากซื้อนำ
อืม
FC เบิดนำเฮาบ่น้อยเดะงวดนี้ก็ได้ก็โอ้ย
โอ้ย
จังว่าก็โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้ออยากให้ถูกอยากให้ได้นำกันสุผู้สุคนผู้ค้านี่ก็
แม่นเนาะ
โอ้ยน้ำตาตกในคือกันล่ะครับ
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังก็ยังไคอยู่ มาได้9009อยู่ บ่ถึงทุนเว้าซื่อเถาะ
เลข อืม
มันบ่มัก09มันไปมัก03เนาะ
แม่นนั่นแหละเนาะ
มา 03แห้ง
มันไปมัก 03พุ่นน่ะเลขน่ะ
เจ็ด
บ่ถึงทุนเป็นหยังคือซื้อ09แรงบันดาลใจมาจากไสฮู้จักบ่
ไปล่ะ
เมื่อไปสัมภาษณ์เซียนเงียบจื่อได้บ่
อ่า
เมื่อไปสัมภาษณ์เซียนเงียบเลขเซียนเงียบก็09 90 แม่นบ่
อ่า อ่า
แล้วก็เซียนเงียบเว้าว่ามีปู่มีพระน่ะโทรมาบอก
ครับ
ถูกแล้ว8งวดน่ะ
โอ้
จื่อได้บ่
อ่า
ในหนึ่งในหันมีเลข09นำมานั่งคิดอยู่นะสิซื้อบ่ซื้อมื้อเลขออกเด้
โอ้ อืม
ลอตเตอรี่ก็ย่างไกลไปไกลมาอยู่ก็ขายบ่เบิดจักเที่ย
อืม
บัดนี้ ย่างไกลไปไกลมา บัดนี้ก็มาคิดว่ามันเข้าเลขน้องภูมิเด้
อืม
เข้าเลขเซียนม่วนตรงๆล่าง
อ่า อืม
แม่นบ่
แม่น
แล้วก็มาเข้าเลขน้องภูมิ
อืม
เข้าเลขสัปเหร่อเอกว่ามันเปลี่ยนไปได้มันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้นะมันตรงกันอยู่นะว่าซั่นดอกแล้วเอาเซียนจอยสายทหาร
อ่า
นี่
อ่า
มาเข้ากันนะ
กับนี่ฝันนั่นเด้ว่าวาดรูปลอกเอา
ฟันรูปล้อเก้าก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาไว้จังหน่อยเนี่ยเฮ้ยคันมันกระเทียมันหลุดมานี่ ตีลังกากลับหลังนี่ได้ทุนขึ้นจังหน่อยก็ยังไข่ดีว่าซั่นดอก
อืมอืม
นะก็เลยเว้ากันก็เลยตัดสินใจซื้อไว้หน่อยนึง
อืม
บ่คืนทุนดอก
ขาดทุนอยู่
ขาดทุน
อืม
งวดนี้ขาดทุน แต่ว่าก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอยากให้ถือนำกันทุกผู้ทุกคนแต่ว่างวดนี้นี่ ออกจากนี้ไปก็สิไปตามน้องภูมิ
อืม
โทรถามคุณตาน้องภูมิแล้วบอกว่าน้องภูมิบอกอีกแล้วว่าซั่น
เอา
หลังจากหยิบลอตเตอรี่90นั่นบ่
แม่น 09
09
0909 ให้
09เลยล่ะหยิบ09เลย
09ให้แล้วน้องภูมิบอกอีกแล้วว่าซั่นบอกต่องวดแล้วจังว่านี่ก็สิบ่ได้อยู่เซาเด้นี่ถ้าให้สัมภาษณ์นี่แล้วก็สิล่วงไปพุ่นจังซี่นะ
อืม แต่ทาง FC ก็บ่ย่อท้อดิบอกว่าให้ตาม บอก
พญานาคบ่
เลขบอกทางใจบุญตามเลขพญานาคต่ออยู่
บ่
อืมแม่นแม่นต้อง
โอ้พญานาคนี่ย้านได้พักผ่อนจักหน่อยซะดอกจังได โอ้พญานาคเฮ็ดเวียกพญานาคเฮ็ดเสียนแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่าบ่ได้ลบหลู่เพิ่นแต่ว่าก็ยังสิจอบเบิ่งอยู่
จอบ
วันต่อไป
อืม
เออ จังว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดน้อบัดนี้ว่าใครอยู่เขาบ่เอารถไปจอดไว้พุ่น
อืม
เอาไปแต่ทะเบียนใครอยู่ก็ยังพอมีรถแล่นไปแล่นมาอยู่ บ่เป็นหยังดอกผู้สวยก็สวยอยู่ศาสตร์นั่น
อืม
ให้52
ให้2552 ออก4224เบิ่งดู
อืม
คันผู้เอาเปลี่ยนเนี่ยโอ้ยมันนั่นซะเฮากะ มามั่นใจเลขพญานาคนี่แล้วมาโยม้ใส่แต่พญานาคซั่น
โอ ย กะกระแสมันมาขนาดนี้เนาะก็มาดึกทั้งพี่แหล้ว
โอ้โห แม่นธรรมดา
อืม
ให้ว่า เลขออกเหงาเลยเมื่อวานนี่เหงาเลยโอ้บ่มีกะจิกะใจเฮ็ดงานเลย
จากเฮาๆนะคิดเบิ่งโลด เลขออกมาผมน่ะรับหัวกระตื่นมือนี่หัวกระตื่นมือเช้านี่รับต
เจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บชิ่งหลายแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเด้อกัน
อันนี้เลย
FC ท่านใดกันยังอยากให้ตามอยู่ก็
จะตามอยู่กับโทรก็ได้
คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้กันบอกว่าเอ๊ะสมควรสิถอยแล้วล่ะแอดว่าซั่นก็
ครับ อืม
บอกกันมาถอยซะแอดว่าซั่นก็ถือว่าออกความเห็นซอยกันเนาะหลายท่านหลายคนผมก็เชียร์อยู่ว่าเสียเงินนำ
แม่น ครับ
ส่วนนี้ไปก็บ่น้อย
โอ้ครับ
เนาะจังขนาดแอดเสียซ้ำนี่นะ
อืม
ผู้เพิ่นมีเงินหลายกว่านี้เพิ่นแฮ่งสิซื้อหลายกว่านี้
โอ้
แม่นบ่ก็สิเสียหลายกว่านี้ฉะนั้นก็แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปเนาะ
แม่นแล้ว แต่มันก็มีทั้งผลดีผลเสียผลเสียก็คือเสียเงินแต่ผลดีก็คือเงินหมุนเวียนในประเทศ
มันหมุนเวียนโพดเนาะหมุนเวียนจังซี่ฮอด
เออ
2-3 งวดสิเฮ็ดจังได สิได้ขี่ BM นี่บัดนี้ BMX
เนี่ย
อืม
โอ
แต่ก็
้
เป็นจังไดบ่เห็นมื้อเช้านี่นอนฟังขี้ตาเห็นโทรหากันอยู่ตัวเห็นโทรหาสายพญานาคอยู่ตัว
โอ
โทรอยู่
วางได
้
ว่าฝันแล้วว่าซั่น
แหนะฝันอีกแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันแล้วดิ
ห่วย
ห่วย
ก็ฝันอีกแล้วเอานี่เดี๋ยวอีกขั้นนึงอยู่สินี่เอาอีกขั้นนึงอยู่เอาไปจำ
แต่ว่า
เออ
ว่าเอาไปจำโอ้
เออ
ฝันแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เว้ากันหลายดอกมีแต่ว่าฝันแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปหาอยู่เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นก็เป๊ไปคือกันแล้วก็งวดนี้เจ้าของพญานาค
ก็บ่เป็นหยัง คันเฮาสิมาคิดเบิ่งแล้วก็ เลขมันก็มีส่วนมันก็มีถูกมีผิด
แต่เพิ่นก็บอกว่า
อืม
มันเข้ามา4งวดน่ะเนาะ
เพิ่น
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
จะ
มันก็งวดที่5อาจสิหลุด
ครับ
แม่น
แต่ว่าน่าติดตามนี่ก็คือเลขที่โทรมานี่ไอ้
งวดหน้า
ครับ
ที่เพิ่นโทรมานี่
ครับครับ
ถูก8งวดผิดงวดนึงน่ะ
อ่า
เห็นบ่ที่โทรมาหาเซียนเงียบเห็นบ่
ครับครับ
อืม
หั่นล่ะน่าติดตามแต่เสียก็เลยบอกเรากำชับเราไว้แล้วล่ะเมื่อวานไปถ่ายทำเราอยู่
อืม
บอกว่าคันเขาเจ้าโทรมาบอกข่อยก่อนเด้อว่าซั่นบ่เป็นหยังมาหาพ่อโลดว่าซั่นเราว่าเว้าดีอยู่เราก็เว้าดีอยู่
อืม
อืม
เอาง่ายๆก็คือว่าได้ก่อนกับทีมงานบุญพารวยนี่ล่ะ
แม่น
แม่น
อ่า
ไม่มีบ่มีทางไหนเพราะว่าบ่ได้เปิดเผยทางไหนเด้
อืม อืม
มีแต่เฮาเท่านั้นที่เราเว้าสู่ฟังก็มีแต่ทีมงานเฮานี่ล่ะไปถ่ายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเลขพญานาคระวางได้ก่อน
เราฝันแล้วคือจัง เราบอกว่าที่ว่าปู่ว่าปู่ใจ7งวดแม่นบ่มื้อนึงมันเข้า4งวดติดแม่นบ่ทั้งงวดเมื่อกี้มันก็หนูก็ว่ามันคือจังมันนั่นดัง ดังคักอีหลีเดะงวดเมื่อกี้นี่จ้ะ
อืม
ก็ มันหลายอันพันแนวเนาะก็อีกแนวหนึงก็วาสนาคนเฮาสิบ่รวยพร้อมกั่
เนาะ แม น
อืม
นขนาดนั้นเนาะ
อืม
ทั้งบางหนึงก็ลืมเฮ็ดคลิปใจบุญแยกออกมาเนาะเรื่องฝันใจบุญนะ
แม่นค่ะ
เอาใจบุญฝันแม่นนี่ปกติเขาสิเป็นคนฝันแม่นแต่ใด
ก็ยังว่าฝันแม่นบอกในทุกคลิปเลย
ว่าซื้อคันบ่แล่นตามไผช้ำลำพังแต่ฝันเจ้าของนี่ถือมาทุกงวดย้อนฝันเจ้าของนี่
เออ ก็นั่นแล้วล่ะ
เนาะ
ถือมาทุกงวดทุกงวดเลยย้อนฝันเจ้าของ
บาดนี้เฮ็ดคลิปใจบุญแยกเนาะเรื่องฝันของใจบุญแยกออกจากไอ้
ก็นั่นแหละ พญานาคแม่นบ่ค่ะ
นี่นะอืม
ก็เฮ็ดอีกคลิปนึงให้เขาเจ้าได้มี
อ่า
ให้เขาเจ้าได้แบ่งแยกนะว่าอันนี้เป็นฝันใจบุญเด้ออันนี้เป็นเลขพญานาคเลยจังซี่นะอันนี้
อืม
อืม
สาเหตุที่เอามาร่วมกันนี่ก็คืออยากให้มาวิเคราะห์ใส่กัน
ครับ
นะ ยายเฒ่าเด้
อืมยายเฒ่า
อืม
แม่นบ่
ยายเฒ่าตาย
ยายเฒ่าตายกับ90ตรงๆแล้ว 09 ตรงๆ
แม่นบ่รอบเก่า
วาดรูปล้อเก้ากับ
เพิ่นได้ไปกราบกับได้วาดรูปเพิ่น
9009 ตรงๆแล้วล้อเก้ากับเพิ่นไปแล้ว
แม่นแล้วคันเลขออกแล้วก็ตีได้09ตรงๆนี่แหละ
เนาะ
โอ้ยกระตรงแล้วเนาะ
คันเลขออกแล้ว
หนูก็ตี 590059คือ
เออ
เห็นบ่ซั่น
เก่า
เออ
สสก
เออพระอาจารย์ลงนะเพื่อน919
บ่แม่นว่านั่นให้หยังก่อเราให้หยังก่อปัญหาน่ะ
เออ สหก
สหก
สหก919นี่
เออ
งวดว่างนึงให้สสก
อ่า
นั่นนี่มันก็ออกตรงๆกว่านั้นตัว
ออกยัง
642
642เห็นบ่
<laughs>
มันตรงคักแน่อยู่ดิ ว่าแล้วก็ได้โอ้อุกอัง
ตรงอยู่ตรงอยู่
เรียกร่างกับเขาอีกเนาะ
เนี่ย ขั้นอ่านกลับกันเออ
คันผู้เอาเป็น คันผู้เอาเป็นส
เออ
กนี่
เออ
มันก็ออกนี่เด้
เออ
มันก็ออก09นี่สก
เออแม่นแม่นแม่น
เห็นบ่
แม่นอยู่ดอก
สองตัว
เรียกออกมาแล้วเว่าหยังก็คือเบิดนั่นล่ะ
สกับ0กกับ9 แม่นบ่ซั่น
เออ เออ เออ
คันผู้เอาเปลี่ยนว่าแต่ว่าคันเลขออกแล้วป้องปานหยัง
อืม
ทะลุปุโป่งในสมองนี่
หรือคันสิมองอีกอย่างหนึ่งสอกับสี
สกับ 4
อ่ากอกับสอง ตรง ตรงไป
แม่น โอ้
ตีไปจนถึงมัน ก็บ่เป็นหยังครับ FC ครับเฮามื้อนี้เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังว่า ความผิดหวังเฮามันเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทั้ง
อืม
สมหวังแล้วก็ผิดหวังเพราะฉะนั้นงวดที่ผ่านมานี่เฮาผิดหวังก็บ่เป็นหยัง
แมนครับ ครับ
ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมานำแน่
ครับ
ว่าเฮาสมควรติดตามต่อทางไหนทางไหน
ครับ
ผมยินดีที่รับฟัง
ครับ
FC ที่เคารพทุกท่านเลยล่ะ
ครับ
เนาะแต่มาบัดนี้ขอบอกในจักหน่อยเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปมาเนี่ย
ครับ ครับ
อ่านทุกคอมเมนต์ครับ
อ่านทุกคอมเมนต์
แต่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่ามันหลาย
อืม อืม
คือความหมายแต่เวลาที่เฮามานั่งตัดต่อคลิปนี่เนาะถ่ายคลิปตัดต่อคลิปให้
ครับ ครับ
FC เบิ่งเนี่ย ก็ใส่เวลาลังมือได้นอน6 ทุ่มนี่
อืม
5 ทุ่ม6 ทุ่มนี่ค่อยสิได้นอนเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาก็บ่มีเวลาสิมาตอบคอมเมนต์อันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
ครับ
FC ผู้มี จิตใจดีงามทั้งหลายก็ได้
แต่ดีอยู่ FC ส่วนมากอะของทีมงานเนี่ยมีแต่ผู้น่ารักทั้งนั้นเด้ มีแต่ผู้ดีๆผู้น่ารักทั้งนั้นมีเป็นกลุ่มนิดเดียวที่มาว่า กลุ่มส่วนน้อย
เขาเจ้าว่าอันนี้มันเป็นอันนั้นก็บ่เป็นหยังดอกก็เป็นความคิดเห็นต่างเขาเจ้าก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้ว่ากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
เบิ่งคือเก่าเบิ่งคือเก่า
เพิ่นมาว่าอยู่เพิ่นมีความเห็นต่างจังซี่เด้อคือเป็นการออกความเห็นไง
ครับ
มันเป็นการออกความเห็นก็บ่ว่าเขาเจ้าออกจังไดก็ได้เฮาก็น้อมรับเนาะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าโดยจิตใจเฮาแล้วนี่คืออยากแบ่งปันเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลาย
ครับครับ
คือแค่อยากแบ่งปันฝันไปงวดนี้
ฝันอยู่เมื่อคืนฝันว่าได้ขี่รถ
หืม
หืม
ขี่รถคันไหนที่คันเอาไปเข้าไฟแนนซ์น่ะ
ขี่รถ ค่ะแม่นค่ะ
ก็บ่ซื้อไอ้90 09นั่น
ทะเบียนรถ90 ตรงๆนี่9009เด้
เออ
มันมัก03แห้งนี่แหล้ว
เมื่อแต่ว่านั่นที่ปีหนก็สิบ่ฝันเกี่ยวรถแต่ว่าโดยส่วนมากนี่เอาเว้ากันซื่อๆซะเนาะ
อืม ครับ
ลำพังฝันเขานี่ก็ได้แล้วล่ะเงินแต่ละงวดเด้
แม่นแม่นแม่น
อืม
แต่ละงวดเด้
แม่นแม่น แม่น
มื้อนึงเทิงล่อเก่าเนาะเทิงได้กินกุ้งแช่น้ำปลาอยู่ในจานเนาะ
บอกเลย
อืม ทั้งบ่เชื่อเจ้าของฝัน
โดยส่วนมากก็มีแต่เจ้าของฝันนั่นล่ะ ฝันแล้วบัดนี้เอามาเปรียบเทียบกับเลขผู้อื่น
อืม
มันตรงกับเลขฝันเจ้าของก็ค่อยซื้อจังซี่นะ จังว่างวดนี้ก็เกือบได้ทุนคืนนี่ก็ย้อนเลขฝันเจ้าของล่ะเพราะซั่นก็บ่แห้ง
ต่อไปนี้ก็สิให้จับตามองฝันของใจบุญไว้นำจับตามองไปดีๆ
อันนี้เฮาก็สิบ่ตีเป็นตัวเลขหรอกนอกจากฝันเป็นตัวเลขเนาะ
ครับ
เนาะ
เฮาก็สิเว้าเรื่องฝันสู่ฟังแล้วแต่ผู้ใดสิตีเป็นจังไดเอา
เพราะว่าฝันเห็นถังแก๊สก็ยังถูก งวดไอ้105น่ะ อ่าฝันเห็นผงชูรสก็ถูกเนาะ ไปซื้อเลขนะเงือดอยู่ดิ
อายิโนโมโตะใส่แกงหอยแซ่บๆ
<laughs> โอ้
โอ้ยคักอีหลี
ฝัน
เอาเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
มีหยังต่ออยู่บ่น่ะ
บ่มีแหล้วก็มาแจ้งข่าว
นี่
FC เท่านี้ล่ะบอกแต่บอกว่าเพิ่นฝันแล้ว
บ่
แม่เพิ่นฝันอยู่
อืม
บอกเพิ่นฝันแล้ว
โทรมามื้อเช้านี่
น่าสิได้เลขแล้ว
ครับ
เพิ่นโทรมาแสดงความเสียใจโอ้ยอ้ายเสียใจนำ
อืม
อืมเสียใจแม่นอยู่
เด้อบอก FC แน่นะ เพิ่นมาแสดงความเสียใจนำแต่ว่าคันพลาดแล้ว
อืม
งวดต่อไปสิเข้าบ่งวดวันที่16กุมภาพันธ์นี่
ค่ะ
ครับ
แม่นกุมภาพันธ์บ่ล่ะ
16
บ่พูดว่า
พฤษภาคม
พฤษภาคม
พฤษภาคม สิเข้าบ่
โอ้แสดงว่าหนักเติบอยู่
หนักแล้วนะหนักแล้วโอ้ย ไอ้ว่าสังเกตคิวรถนะไป
อืม อืม
อืม
คิวจนจอดกัน
อืม
ว่าแม่นจังซั่นบ่แม่นธรรมดาเอาก็ คันฝันเกี่ยวกับรถตู้เนาะ
ครับ
ถ้าเกี่ยวกับรถคันนั้นก็คือ
ครับ
ศูนย์
ครับ
7590เลขทะเบียนรถดิ
นะ
7590เขียนนะเขียนช่วยเพิ่นนะ
อืม
เขียนช่วยให้ FC นะเอา
ฮะนี่
เอาสิเอาก็สิบอกว่าใจบุญฝันต้องงวดละไป
อืม
7590เอาเขียนรถเขียน
ทะเบียนรถบอก
เพราะว่า เฮาก็นำเสนอไปตั้งแต่คลิปนี้ละไป เพิ่นสิได้เอาไปวิเคราะห์นะ7590
มันสิวนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะคิดว่านะ
แม่น ก็ลองเบิ่งเฮาก็เอาหลายฝันมาประกบใส่กันว่ามีฝันใดมีความเป็นไปได้จังใดจังซี่นะ โอ้ยตั้งความหวังไว้หลายงวดบางนึงนี่โอ้ยคันแม่นซั่น ซึ่งเฮาก็สิได้ไปซอยสร้างวัดสร้างบ้าสร้างนั่นสร้างนี่หลายหม่องหลายบ่อนอยู่
ครับ ครับ
วันนี้มันก็จังเติบอยู่ แต่ว่าเฮาเขียนไปให้ครบทุกตัวแล้วแต่ว่าให้เพิ่นไปจับคู่เอา
อืม เอาถือไว้
หลังจากเลขออกแล้วดิ หลังจากเลขออกแล้วดิ เลขออกแล้วค่อยมาฝันดิบ่แม่นฝันก่อนเลขออกดิ เนี่ยหลังจากเลขออกแล้วค่อยมาฝัน ว่าฝันเกี่ยวรถตู้แม่นบ่
ครับ
แม่ ตอนไม่ได้นั่งกลางรถตู้
อืมได้นั่งกลางห้อยสิบ่เป็นหาเก้าบ่
แต่จังหวะหนูก็ต้องลองอีกเนาะนั่งกลางรถตู้
นั่งกลางเลยบ่ นั่งกลางระหว่าง 7590นี่
เออ
มันก็สิอยู่ช่วงชุดตัวกลางก็คือ59แม่นบ่
อืม
ชุดตัวกลางคือ59เด้ นะเห็นบ่
เห็นครับเห็น
เอาคลิปนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเอาไปเลขต่องวดไปเลย
แมนแมนครับ
เนาะเป็นฝันแรกของต่องวดนะ
อืม
ให้จับตามองกันดีๆในส่วน
ครับ
ฝันใจบุญก็ได้
ครับ เอาไปชมก่อนเดี๋ยวถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวบอกอีกเทียหนึง
ค่ะ
เมื่อคืนนี่วันสมองเพลียหลายเลยวันมันกินยานอนหลับเมื่อคืน
อืม แม่นอยู่ดอกผมก็คือกัน
เบอร์แล้ว
แต่ว่าเริ่มมางวดใหม่อีกก็เริ่มมีความหวังใหม่อีกแล้ว
อืม
นะ
เริ่มสู้ขึ้นดิ
อย่ามันโอ้ยเกียมันบ่ถึก0990คันบ่ถึก0990กู้ทุนขึ้นจักนิดจักหน่อยนี่พอแห้งเลย งวดนี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่ากลายไปทั้งวันดุงซื้อเกลือมาไว้แล้วกับซื้อข้าวเหนียวมาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาก็สิมาหุงมานึ่งแม่นบ่ล่ะนึ่งแล้วเฮาก็สิโรยเกลือผัวเมียผู้ละปั้นลูกก็ปั้นหนึง
อืม อืม อืม
อืม
ผัวเมียก็ผู้ละปั้นก็ไปอาลาดเลย
แซ่บอยู่ดอก อ้าวบัดนี้
เอาเนาะชัดเจนเนาะ
ครับผมครับครับโอเคครับ
ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณ FC หลายๆเด้อครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ